สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับณัฐสตอรี่ครับวันนี้ EP 7 แล้วนะครับ ในบรรดานักแสดงฮอลลีวูดนะครับ ประวัติชีวิตของคนคนหนึ่งน่าสนใจมาก เขาขึ้นเขาเรียกว่าเวลาดังนี่ดังเหมือนกับขึ้นอยู่บนยอดเขาเลยครับแล้วเวลาลงนี่ไม่ใช่ลงอยู่ตีนเขานะลงมาอยู่ก้นเหวเลยนะครับหนึ่งในนั้นคือนิโคลัสเคจนะครับใครที่อยู่ในประมาณรุ่นผมนะหรือว่ารุ่นจริงๆคนที่ชอบดูหนังนะครับก็จะเคยดูหนังเรื่อง Con Air ใครเคยดูไหมฮะ Con Air นะ Face Off นะครับ Face Off ที่สลับหน้านะครับกับจอห์นทราโวลต้านะฮะ Con Air นี่ที่ขึ้นเครื่องบินนะครับแล้วก็ก่อการร้ายนะครับแล้วก็เรื่องอะไรอีกแล้วโอ้หลายเรื่องเลยนะครับ Ghost Rider ประมาณนี้นะครับหลายคนก็อาจจะเคยดูนะครับทีนี้ฮะ นิโคลัสเคจ สมัยที่รุ่งๆนะครับแกทำเงินถือว่าอันดับท็อปของโลกเลยนะฮะเขาประเมินมูลค่าของทรัพย์สินของเคจนะครับแกเล่นเรื่องอะไรมันก็ดังนะครับ20 ล้านเหรียญบ้าง40 ล้านเหรียญบ้างแต่ละเรื่องนะก็คูณ30 ไปนะครับนั่นแหละคือแต่ละเรื่องนะฮะเขาบอกว่ามีทรัพย์สินประมาณ150 ล้านเหรียญโอ้โหคือเรียกว่าถ้าใช้ทั่วๆไปนี่ยังไงใช้เต็มที่มันก็ยังไงก็ไม่หมดนะถูกไหมฮะปรากฏว่าแกใช้หมดอะนะครับไม่ใช่หมดธรรมดาแกหมดแบบติดลบแล้วก็เป็นหนี้มหาศาลด้วยแกใช้อะไรนักหนารู้ไหมฮะอย่างแรกเลยครับคือทุกอย่างคือเปย์หมดเลยนะครับกินเที่ยวเหมือนคนทั่วไปเลยนะเหมือนก็อึดอัดอะไรสักอย่างนึงนะครับแกทั้งกินทั้งเที่ยวและแถม ซื้ออะไรอยากได้ซื้อหมดนะครับรถยนต์นี่มี50กว่าคันนะฮะเครื่องบินส่วนตัวเครื่องประดับนะฮะแถมซื้อเรียกว่าปราสาทเก่าแก่โบราณของอังกฤษนะครับที่เมืองบาธแล้วก็ปราสาทของเยอรมันอีกนะครับปราสาทโบราณนะไม่ได้ปราสาทใหม่ๆนะครับแต่ละแห่งแล้วก็ตกแต่งอีกคือโอ้โหมหาศาลเลยนะครับแถมซื้ออะไรแบบแปลกๆคนทั่วไปที่ไม่ค่อยได้ซื้อกันซื้อกะโหลกไดโนเสาร์นะกะโหลกของแท้นะสุดท้ายตำรวจมาตามจับเพราะว่าเขาคนที่ประมูลเนี่ยขโมยมานะครับแกก็ต้องคืนแต่ว่าเงินก็ไม่ได้คืนนะหรือว่าซื้อกระดูกแท่งใหญ่ของหมีที่เขาเรียกว่าหมีสมัยโบราณนะครับหมีดึกดำบรรพ์นะครับเอามาแล้วแกก็เล่นอะไรมาจนแกทำกระดูกพังอีกนะฮะ คือใช้อะไรที่แบบโดยทั่วไปเขาบอกว่าเลื่อยเปื่อยถูกไหมฮะ ปรากฏว่าคนที่ใช้เงินอะไรเต็มที่ขนาดนี้นะครับ เล่นหนังเนี่ยนะฮะ จะมีผู้กำกับคู่บุญนะครับเจอรี่บรัคไฮเมอร์นะครับผู้กำกับ Con Air ผู้กำกับหลายๆเรื่องนะฮะ ก็บอกไว้ว่าแกเป็นคนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเวลาเล่นหนังนะ คือ ใครบอกแกบอกว่านักเขาเรียกผู้กำกับนะแกบอกว่า โดยทั่วไปเรากำกับ ละครหรือว่าหนังนะครับมาหลายเรื่องหลายแนวแล้ว ก็จะพอรู้นิสัยของนักแสดงแต่ละคนแต่กับนิโคลัสเคจแกเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยรู้ว่ามันเลยไม่รู้ว่าแต่ละบทที่กำลังจะเข้าไปเนี่ย เคจจะเล่นยังไง คือจับต้นชนปลายไม่ได้สั่งอย่างทำอย่างคือแล้วแต่อารมณ์กันเลยนะครับสุดท้ายนะครับ แกก็หนังแกช่วงหลังก็ไม่ค่อยดังนะครับช่วงหนึ่งก็ไม่ค่อยดังไม่ดังธรรมดานะปรากฏว่าเงินหมดนะครับเพราะว่าซื้อนู่นซื้อนี่ซื้ออะไรทุกอย่างหมดเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องฟ้องร้องกับผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็คนที่ดูแลเรื่องของบัญชีด้วยนะฮะก็ไปฟ้องร้องเรื่องยักยอกเรื่องอะไรคือไม่ได้ดูแลเงินตัวเองนะครับ 100% ก็เลยกลายเป็นว่าส่วนหนึ่งก็เรื่องหมดไปกับเรื่องการใช้ทั่วไปแล้วก็คอยบอกว่ามีเรื่องการยักยอกอะไรแกด้วยนะครับฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเงินหมดและมีหนี้สินมหาศาลโอ้โหคราวนี้ซวยละและแถมเป็นช่วงขาลงของหนังคือไม่ค่อยดังนะฮะ แกก็เลย ทุกคนมองว่าแกจบแล้วนะครับชีวิต สังเกตไหมหายไปนะฮะหายไปช่วงหนึ่งนะตอนนี้ก็ เริ่มกลับมานะครับแกปรากฏว่าแกทำยังไงให้ฟื้นมารู้ไหมฮะ แกเล่นหนังนะครับเคสนะแกเล่นหนังเกรด B นะครับเกรด B ทุกเรื่องเลยนะในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปกติคนเขาก็เล่น จะปีละเรื่อง2เรื่องถูกไหมฮะแบบสตาร์ระดับท็อปนะฮะแต่10 ปีเนี่ยแกเล่นมา42 เรื่องนะครับเกรด B ทั้งที่หลายเรื่องที่ไม่มีคะแนนเลยก็มีนะครับหรือว่าติดลบได้ก็ติดลบคือเล่นหมดนะฮะหลังเกรด B เกรด C นะฮะอะไรที่เขาจ้างเล่นหมดเลยนะครับกลายเป็นว่าเขาบอกว่าแฟนคลับของแกนะบอกว่าจริงๆแล้วว่า นิโคลัสเคจแกใช้หนี้หมดแล้ว แต่แกยังไม่รับเล่นหนังเรื่องแบบ ระดับ top อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแกเหมือนกับสบายใจนะครับเหมือนกับคนที่เขาเจ็บมานานแล้วก็เจ็บมาหนักนะครับจะกลับไปอยู่ในแวดวง top ก็เจอเรื่องพวกเสือสิงกระทิงแรดแล้วก็เรื่องของผลประโยชน์อะไรเยอะๆแกเครียดนะฮะแกก็เลยเล่นหนังเกรด B อย่างสบายใจแต่หลังๆเนี่ยเกรด B แกเนี่ยคะแนนสูงหลายเรื่องนะ เริ่มฟื้นมาแล้วนะฮะล่าสุดก็เล่นกับจาพนมก็มีนะฮะเป็น เหมือนกับหนังเกี่ยวกับการต่อสู้นะครับยูยิสูนะครับสู้กับเอเลี่ยนคืออะไรไม่รู้เรื่อยเปื่อยแกเล่นหมดแล้วนะฮะ แล้วตามหาหมูตามหาอะไรด้วยนะครับมีทุกอย่างเลยนะก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วแกบอกว่า คนก็มองว่าแกใช้หนี้หมดละแต่แกสบายใจที่อยู่ในจุดที่เหมือนกับเป็น top ของเกรด B นะครับก็ใช้ชีวิตแบบนั้นไปนะครับจริงๆแกซื้อปราสาท ผีสิงอยู่หลังหนึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันจุดเปลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนแกซื้อเนี่ยก็ยังแบบกำลัง top ที่สุดนะฮะ แล้วซื้อมามันเป็นปราสาทผีสิงของจริงด้วยนะเป็นแมนชั่นผีสิงนะครับ ของฆาตกรต่อเนื่องเขาอยู่ที่นี่มาก่อนนะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่เป็นปราสาทที่อันดับ top ของโลกเลยว่าผีดุนะครับแกซื้อมาเพื่อแกจะเขียนบทละครของแกเองนะว่าตั้งใจว่าจะเขียนแนวสยองขวัญนะครับยังสถานที่ที่จริงที่สยองขวัญนะเอาแบบนี้เลยนะ แล้วปรากฏว่าตั้งแต่ซื้อมาก็เขียนเท่าไหร่ก็เขียนไม่เสร็จเขียนเท่าไหร่ก็เครียดเขียนเท่าไหร่ก็มีเหตุให้ไอ้ไฟล์ที่หายที่พิมพ์นะหายไปคือมันเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะจนแกมองว่าไม่รู้ว่านี่มันเป็นเรื่องอัศจรรย์หรือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบอาถรรพ์หรือเปล่านะครับสุดท้ายก็เลยต้องขายแมนชั่นนั้นไปพร้อมกับของทุกอย่างรถทุก50คันเครื่องบินทุกอย่างแล้วก็ซื้อเกาะด้วยนะเกาะที่บาฮามัสนะครับขายหมดเลยนะครับเขาเลยว่าไม่รู้ว่าไอ้ปราสาทผีสิงเนี่ยที่มันเป็นตำนานเนี่ยนะฮะแก มีอะไรที่มันโชว์ดวงชงกันหรือเปล่านะครับตั้งแต่ซื้อมาทุกอย่างชีวิตดิ่งเลยนะครับแล้วพอปลดเปลื้องพันธะทุกอย่างแล้วก็เล่นหนังเต็มที่นะครับสุดท้ายตอนนี้เริ่มฟื้นมาละนะฮะแกก็เลยบอกว่าตอนนี้มี คู่กำกับคู่บุญนะครับเจอรี่บัคไฮเมอร์นะครับเตรียมจะให้แกเล่นหนังฟอร์มใหญ่อันดับ top ของโลกเลยนะ ซึ่ง เขาเลยมองว่าอาจจะเป็นจุดเกิดแกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมาดูกันว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับเลยมาเล่าให้ฟังนะฮะให้ดูอย่างนึงแกพูดประโยคนึงว่า ถ้าไม่มีงานแกคง มีชีวิตอยู่ไม่ได้ละนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือไม่เลิกงานไม่ยากจนนะครับฉะนั้นใครที่ชีวิตช่วงนี้แล้วก็ที่ผ่านมานะฮะแย่ย่ำแย่ทุกอย่างเลยนะครับแล้วมีงานมีอะไรสักอย่างที่บางทีมันมีเข้ามานะแต่ว่าบางทีเราคิดว่ามันเป็นงานที่ เราไม่ใช่เราอะประมาณนี้นะครับลองทำดูนะผมว่ามันเป็นประสบการณ์หรือมันอาจจะได้ connection หรือว่ามันเป็นแรงจูงใจหรือแรงผลักดันหรือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่อาจจะจุดติดโป๊ะจุดเนี้ยและสามารถทำให้เรากลับนะครับเหมือนกับเครื่องบินหรือจรวดนะครับเป็นเชื้อเพลิงที่เราอาจจะกลับมาอยู่ในจุดที่เราเคยมั่งมีหรือว่าจุดที่เราเคยเจริญรุ่งเรืองครั้งหนึ่งก็ได้นะครับฉะนั้น ลองดูนะฮะในช่วงนี้ใครที่เครียดวิตกกังวลมันมีเครียดคนเครียดกว่าก็มีแล้วก็แนวทางอะไรในช่วงนี้อะไรที่เป็นเงินทำได้ทำไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคมาเล่าให้ฟังกันนะครับจบกับ ณัฐ สตอรี่ นะครับ EP 7 นะครับนิโคลัสเคจนะครับชีวิต ผู้ชายคนหนึ่งที่ชีวิตขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดแล้วตอนนี้กำลังจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาจับตาดูกันครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับสู้ๆครับสวัสดีครับ